ขณะนี้เราอยู่แถวสนามฟุตบอลครับหันมาหันมา
ออกเดินทางค่ะ
เก็บตึกกีฬาซันหลุนซันห่ลุน
นี ซาลุนเชอร์
แงบ
อันนี้เป็นตึก ที่มีเจี้ยวยี่เชาซื่อมีซุปเปอร์มาร์เก็ตมหาวิทยาลัย ด
เจบรรยายนะเขาอัดไว้แล้ว
ีมาก เราจะตามซาลุนชัยไปนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับหอของพวกเรากัน เย้
เสียงต้องดังพอให้ถึงเครื่องนี้ด้วยนะ
ดังพอดังพอเป็นบรรยายด้วยบรรยายด้วย นี่อันนี้ร้านค้าข้างทางจะโดนจะรถจะชนใครไหมเนี่ยนี่พวกเรากำลังขี่จักรยานไปอัดวิดีโอไปกันอยู่นะคะ เลิศมาก วิกกี้ทำมาอีก ตามสนุนชัยไปเลยค่ะ เที่ยวมอเสฉวนนะคะ เอาละค่ะตรงนี้จะเป็นทางลาดค่ะทางลาด ตรงไปข้างหน้าจะเป็นโรงเรียนประถม
โรงเรียนประถม
แห่งหนึ่งในมหาวิทยาลัยค่ะ
ซื่อชวนต้าเฉวย幼儿园地
ถามมาเขาด้วย
ชนกันเองนี่จบเลยนะ
ไอ้ยาข้างหน้าคนเยอะมาก เป็นค่ะถ่ายเขาค่ะถ่ายเขา เจ๊
ไหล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 
นี่ทางนี้จะเป็นโรงอาหารเข้าไปนะคะทางนี้ นี่ค่ะเป็นทางที่เราเดินทางกันทุกวันเลย เราเดินทางมาทางนี้กัน แต่ว่าอย่าเดินทาง มาตอนเย็นๆนะคะ เพราะว่าคนผู้ปกครองมารับเด็กจะเยอะมากคน
พูดไปดิถ่ายวิดีโอ
พูดไปพูดไป ไอ้ยาเหมือนคนบ้าเลยพวก
ตอนนี้เรากำลังรู้สึกว่าเราเป็นคนบ้าคนหนึ่งในมหาลัยนะคะ
เราขี่จักรยานสองคัน
หอพักหอพัก ตึกโรงเรียน
โอ้ยคนออกไปข้างนอกไป
นี่ เราต้องผ่านสลัมด้วยนะเจ้ อุ้ยอุ้ยตายตาย
ระวังคนระวังคนนี่โรงเรียนประถมนะคะวิกกี้ตามไปแล้วเย้
มาแล้ว
อันนี้ซอยนี้จะเป็นซอยถนนคนเดินนะคะอันนี้คณะบริหารค่ะ
เจ๊ลงลุกขึ้นนะ
โอ้ยยัง
กงซางกัวลี่เสวีย
เราโป๊ไหมเนี่ยวิกกี้คะเพื่อเรา
น ไม่โป๊ครับสำรวจแล้ว จากการสำรวจแล้วยังถือว่าปลอดภัยดี
กี้มาอย่ามามองไม่เห็น ไปไม่ถึงวิกกี้
จะตรงไปหรือว่าจะเลี้ยวไปสลัม
สลัมอยู่ไหนวะ
สลัมของเราข้างหลังหอ
สลัม
เอาหยุดก่อนไม่เอาไปต่อเลยดีกว่า
อ้าว เขากดไปแล้วทีนึง
เฮ้ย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  จำเป็นต้องตรงแล้วสิเนี่ย ตรงไปก็ได้มา เอ้ย
สนามฟุตบอลค่ะ อันนี้คณะไวยกัวหยู่เฉียเยี่ยนค่ะ นี่วิกกี้อยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ นี่คือสนามฟุตบอลใกล้ๆกับ หอพักค่ะ
มาขึ้นมาขึ้นมาเย้ ระวังชนข้างหน้านะครับคุณพี่
นี่เป็นรถค่ะรถย้ายบ้านนะคะ คนจีนเราจะกลับบ้าน
เจข้างหน้าเราจะไปทางไหนต่อ
ทางนู้นแล้วกันทางนี้อะไรก็ไม่รู้
อ๋อเขาขุดท่อ เดี๋ยวเราผ่านทางไหนเอ่ย เขาเรียกว่าสระบัว
ใช่สระบัวหรือสระคู่รักโอ้โหตรงนี้แม่งยอดเลย ทางนี้ทางนี้ มีรถด้วย นี่ค่ะสระบัวข้างหอ
อุ้ยตรงนี้สวย
ไหน
บรรยากาศตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ วันนี้เราอยู่ในช่วงการเก็บบรรยากา
เย้เหมือนคนบ้าอีกแล้วพวกเรา
ศ วิ
โอ้ยตรงนี้สวยว่ะ
ใช่ พรุ่งนี้เราค่อยมาถ่าย
พรุ่งนี้มาหาตรงนี้ดีกว่า
ใช่
สวยว่ะ
ซอยนี้แหละ เป็นบรรยากาศที่กำลังสวยงามมา
เย
ก
้
เราจะถูกชนกันไหม หลังจากปั่นอยู่นานมาก เราก็จะถูกชนกันได้นะคะ
เย้
เรากำลังจะตามเจเจเราไปนะคะ
กระโปรงไม่ได้เห็นขาไว้เนี่ย
เจเจแอบโชว์ขาอ่อนด้วยนะคะตอนนี้
ไม่ไหวนะมันทุเรศ
เจเจแอบใส่ชุดคุยโชว์ขาอ่อน
แม่เห็นเอาไม่ไหวนะตัวเอง
นี่สระบัวสวยงามมาก เจ๊ได้บรรยากาศสระบัวไปแล้ว
โอ้ยเมื่อยแขนแล้วเขาขอแขนลงทีก่อน
เขาก็จะหยุดแล้วเนี่ย เมื่อยแล้วพอแล้วนะคะ ไว้พรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันใหม่ วันนี้เราหยุดนะ แค่นี้ก่อน นี่เรากำลังจะกลับหอ
เดี๋ยวไปลงรูปแล้วลบก่อนใน